สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับ พี่น้องที่ติดตามช่องพ่อใหญ่กี konpataiban ครับ วันนี้มาย่างเลาะสวนมันคือเก่านะครับ เป็นไดพี่น้องทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่นะครับ ทางบ้านพ่อใหญ่มีแต่ยิ้มกับยิ้ม แต่บ่เห็นตกจักเทื่อพี่น้อง กลับมาเบิ่งสวนมัน เข้ามากลางสวน งามดีอยู่ครับ นะครับ วันที่ 7 นะครับ 7 กรกฎาคมก็จะครบ 2 เดือนพอดีนะครับ แต่ตอนนี้ อันนี้เบิ่งกำลังเพียงเอิกพ่อใหญ่นะครับ กำลังเพียงเอิกนะครับ ก็ถือว่าผลงานใบก็ใหญ่นะครับพี่น้อง เบิ่งใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแฉก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้ขึ้นแปดแล้วครับ นะครับ เจ็ดแฉก แปดแฉกครับพี่น้อง ใบมันแบบนะครับ ใบตั้ง เห็นบ่ครับพี่น้อง ใบตั้ง บ่งบอกแสดงถึงอาการสมบูรณ์นะครับ ใบล่างเพิ่นก็เขียวแหล่นะครับ คลอโรฟิลล์เต็มนะครับ พร้อมที่จะสังเคราะห์แสงนะครับ พร้อมที่จะสังเคราะห์แสงนะครับ ปรุงอาหาร สร้างฮากสร้างหัวนะครับ สร้างฮากสร้างหัวนะครับ ช่วงนี้กำลังเจริญเติบโตครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับ ของพ่อใหญ่นะครับ ที่ได้เฮ็ดมานะครับ อีกสามสวนอยู่ทางปู้นครับ ไกลๆ พู้นครับ อีกสามสวนอยู่พู้นนะครับ อยู่พู้นสองสวน ทางพู้นอีกสวนหนึ่ง ข้างเถียงหลังน้อย หลังคาแดงๆ ครับ จักมื้อจะได้ไปอัปเดตให้เบิ่ง สวนนั้นผมฉีดฮอร์โมนสองเทื่อ ทางฝั่งพู้นกำลังได้เทื่อหนึ่ง อันนี้ก็สองคือกันครับ ฉีดฮอร์โมนสองเทื่อนะครับ ใส่ 15 5 20 นะครับ ฉีดนะครับ เป็นปุ๋ยเกรดครับ แต่ว่าเป็นระเบิดหัวก็แม่นนะครับ 15 5 20 นะครับ ผสมกับน้ำหมักปลานะครับ บ่พี่น้องนะครับ ใบเพิ่นสิสดใส นะครับ ใบเพิ่นสิสดใส บ่มีโรคครับ สวนนี้บ่มีโรค แต่มีอีกสวนหนึ่งนะครับ เกิด ผมเผลอบ่ได้ไปเบิ่งนะครับ บ่ได้ไปเบิ่งตั้งแต่ปลูกมา กำลังไปมื้อวานไปฉีดนะครับ ไปพ้อใบด่างนะครับ ไปพ้อใบด่างพี่น้อง เกิดใบด่างแล้วมี น่าจะเป็นเพลี้ยลง เพราะว่าเห็นแมงวัน ต้นใดมีใบด่างนะครับ จะเห็นแมงวันหลายขนาดพี่น้อง ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพลี้ยลงนะครับ มื้อนี้คิดว่าจะเอายาฆ่าเพลี้ยนะครับ ไปฉีดนะครับ เพราะว่าป้องกันการระบาดนะครับ ป้องกันการขยายวงกว้างของเพลี้ยนะครับ เป็นแคะแกนเลยครับพี่น้องนะครับ ถ้าเพลี้ยลงแล้วแคะแกนบ่ใหญ่เด้อครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผม คลิปหน้านะครับ ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ว่าเพลี้ยลงลักษณะเป็นจั่งใดนะครับ จะหาวิธีแก้ไขนะครับ ถ้าพี่น้องเคยพ้อ เคยประสบปัญหา เคยแก้ไขปัญหามาแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกพ่อใหญ่กีได้เด้อครับเด้อ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ในการปลูกมันสำปะหลังของเฮานะครับ พ่อใหญ่ก็ปลูกมาเป็น 10 10 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันพ้อแบบนี้จักเทื่อ ปีนี้เกิดการแล้ง แล้งอย่างแฮงนะครับ แม้แต่จิโปมที่ออกขวยนะครับ ในบริเวณนา บริเวณนาพ่อใหญ่กีนี่นะครับ บ่ได้ไปหาหม่องอื่น ยามอยากก็ขุดเอาในนาเจ้าของ แต่ปีนี้ขึ้นมาละตายเบิดพี่น้อง บ่มีขวยพอขวยเลยนะครับ แบบดับประขันโอสถพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่ะ พอเรื่องมันสอดจิโปมนะครับเนาะ อ้าว ก็บ่ว่ากันนะครับ นำประสบการณ์ นำความรู้ นำสิ่งละอันพันละน้อยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามช่องพ่อใหญ่กี konpataiban ด้วยดีเสมอมา ขอบคุณกำลังใจนะครับ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางบ้านเฮานะครับ หรือว่าทาง สปป. ลาวนะครับ ที่ติดตามช่องพ่อใหญ่กีคนบ้านก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ถือว่าเป็นกำลังแรงใจผลักดันให้พ่อใหญ่กีได้สร้างคลิปนะครับ ให้ดีมีคุณภาพต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม